กระผมอมร ได้ออก มาอ้อนเอื้อนเอ่ย ดีใจ จังเลย ขอรับ กราบคนใจพัง คณะเจ้าภาพไหวผู้ชม ทุกระดับทุกด้าน ขอให้สุขี บารมีหลวงพ่อขวัญ ขอให้สุขี ด้วยบารมีพ่อขวัญ การงานเลื่อนขั้น ได้ครบ มีสุขเหลือร้น มีแต่คนเคารพ ความสุขจงพบ อย่าผ่าน การงานให้ได้คล่อง เงินทองก็ไม่ขาดฐานะ อำนาจยืนนาน อยู่แบบโซโซไม่มีสุข เสมือนระทม นั่งอมทุกข์ ไม่เคย สนุกสนาน ผมไม่ได้บ้า แต่ว่าเป็นใบ นี่บาป ปางใด บันดาล